อย่างผมสองคนนะมันเป็นครอบครัวคือเป็นแฟนกัน ผมติดทีมชาติครั้งแรกเมื่อปี 2551 อันนี้ก็จะครบรอบ 20 ปีที่เรารับใช้ชาติมา
มีเรื่องของอายุด้วยสุขภาพด้วย
ผมไม่ได้วางว่า LA ที่พาราลิมปิกเราวางว่าปีต่อปี
สวัสดีค่ะ สุจิรัตน์ ปุกคำค่ะ ชื่อเล่นชื่อปุ๊ เล่นวีลแชร์แบดมินตันทีมชาติไทยค่ะ
สวัสดีครับจักรินทร์ หอมหวล ชื่อเล่นชื่อรุ่งครับ นักกีฬาวีลแชร์แบดมินตันคนพิการทีมชาติไทยครับ
เหรียญทอง ชิงแชมป์โลกที่เกาหลีใต้ปี 2009
เหรียญเงินชายคู่ชิงแชมป์โลกที่เกาหลีใต้เหมือนกันครับ
พาราลิมปิกที่โตเกียวเป็นพาราลิมปิกครั้งแรกของวีลแชร์แบดมินตันนะ ตอนนั้นได้แค่เหรียญเงิน
ชิงแชมป์โลกปี 2013 ที่ดอร์ทมุนด์ประเทศเยอรมัน เล่นคู่กันก็ได้แชมป์โลกครั้งแรกครับ
ญี่ปุ่นคู่แข่งตลอดกาล
จีนเลยครับมหาอำนาจอยู่แล้ว
ช่วงเช้า
ช่วงเช้า
นาโนแฟร์700ค่ะ
88 ดีโปรุ่นเดียวกับบิวกุลวุฒิครับ
แข่งเดี่ยวค่ะ
คู่ครับ รู้สึกว่าตัวเองมีสไตล์การตีที่มันหลากหลายมากกว่าเดี่ยวครับ
เล่นเองตัดสินใจเองไม่ต้องมาโทษกัน
ชิงแชมป์โลก
ที่ดอ
ที่ดอร์ทมุนด์
ปี 2013
ประเทศเยอรมันที่ได้แชมป์โลก
เป็นแมตช์สุดท้ายที่เล่นด้วยกันประสบความสำเร็จมากที่สุด
ใช่ครับ เราเป็นเจ้าภาพเราก็อยากทำให้ดีที่สุด
ขอให้ตั้งใจซ้อมให้เต็มที่เป้าหมายอยากลดน้ำหนักก็ขอให้ลดได้ตามเป้า
สำหรับผมก็เขามีครบเครื่องอยู่แล้ว เรื่องเดียวก็คือเรื่องปัญหาสุขภาพ ยังอยากให้เขาไปต่อให้ถึง LA สร้างชื่อเสียงในระดับพาราลิมปิกอีกสักฤดู ก็เป็นกำลังใจให้เขาเหมือนกันครับ
อยากให้มาติดตามกีฬาวีลแชร์แบดมินตันนะคะ อาจจะเป็นอะไรใหม่ๆสำหรับคนปกติทั่วไปว่าวีลแชร์เขาเล่นยังไงความสามารถเราไม่เป็นสองรองใคร
ฝากช่วยติดตามเชียร์ไม่ว่าจะเป็นกีฬาแบดมินตันหรือกีฬาประเภทอื่นๆ ที่พวกเราทุ่มเทเพื่อที่จะสร้างผลงานให้ประเทศชาติ ขอเชิญชวนทุกคนร่วมเชียร์การแข่งขันกีฬาอาเซียนพาราเกมครั้งที่ 13
ระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 มกราคม 69 แล้วเจอกันนะคะ
แล้วเจอกันนะครับ